ไหนดูดิโทเทมกับดาบเนี่ยรวมกันมันจะเป็นยังไงครับคลิกขวาเลยครับผมโอ้โหระเบิดเลยคุณผู้ชม เอาล่ะก็ตอนนี้เนี่ยช่องของเราก็มีระบบสมาชิกแล้วนะครับถ้าใครอยากมาเป็นชาว killer ด้วยกันนะครับผมก็สามารถกดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากช่วยสนับสนุนช่องเนี่ยก็สามารถส่ง Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้เลยนะครับผมมากด Super Thanks ตรงนี้เลยฮะ เอาล่ะกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ParKilleRz เกม Minecraft นั่นเองนะครับแล้ววันนี้นะครับผมเราก็มี mod จะมาเล่นกันนะครับก็สำหรับ mod ในวันนี้เนี่ยน่าคือ Weapon Fusion Mod นั่นเองนะครับผมดูจากรูปเนี่ยก็คือแบบมันก็จะเป็น2อาวุธที่แบบว่ารวมร่างกันนั่นเองนะครับนี่กลายเป็นไอเทมใหม่นะครับผมซึ่งดูจากคะแนนรีวิวแล้วเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันเลยดีกว่าครับผมจัดไปเอาล่ะฮะคุณผู้ชมตอนนี้เราเข้ามาในโลกแล้วนะครับผมที่นี่ที่ไหนวะเนี่ยเอาเป็นว่าลองเข้าไปหน่อยละกันนะครับผมอันนี้ใครเนี่ย Blacksmith เหรอเอาล่ะเหมือนจะมี quest ด้วยนะครับพุ้ยใช่ปะเนี่ยตรงนี้ก็จะมีของในกล่องนิดหน่อยซึ่งภารกิจที่มันขึ้นมาตอนนี้เนี่ยเหมือนว่าเราจะต้องหาไอเทมเหรอแล้วก็มารวมของนะครับแล้วเราต้องทำตามไหนวะเนี่ยฮัลโหลผมว่าตอนนี้เนี่ยเขาให้เราฟาร์มของก่อนว่ะเอ้ยเดี๋ยวนะไอแบบนี้มันคือสูตร craft เหรออย่างอันนี้เนี่ยจะเป็นแอปเปิลกับ stick นะครับต่อไปล่ะดาบกับขวานนะครับผมเอ้ยโอ้โหพวกนี้เป็นสูตร craft ใช่ไหมน่าสนใจนะฮะมีอีกหรือเปล่าวันนี้อันนี้ก็จะเป็นแบบน้ำแข็งกับธนูนะครับผมเพราะว่าเป็นครีเอทีฟไปเลยดีกว่านะครับผมแล้วสถานที่พวกนี้มันคืออะไรกันเนี่ยอันนี้กล่องอีกแล้วนะครับผมเฮ้ย map เต็มไปหมดเลยวะเนี่ยมีอะไรบ้างไงฮะโอ้โหดาบ amethyst นะครับดาบไฟนะครับผมอันนี้ดาบ soul sand เหรอซึ่งง่ายสุดเนี่ยน่าจะเป็นอันนี้แหละฮะ stick นะครับผมกับแอปเปิลนั่นเองไหนดูซิเป็นยังไงเฮ้ย craft มาแล้วแบบมีของมาให้ด้วยว่ะ quest complete นะครับผมอ๋อคือแบบเขาให้เราลอง craft ไปเฉยใช่ไหมซึ่งจากวันนี้เนี่ยการ craft มันก็น่าจะดีนะครับแต่แบบมันก็ดูเสียเวลาเหมือนกันนะเอาเป็นว่าเรามาดูกันเลยดีกว่าไหนดูซิไอเทมที่ craft ได้เนี่ยโอ้โหเยอะจังวะมีแบบเป็นของกินด้วยนะครับผมจากวันนี้เรามาลองพลังดีกว่านะครับคาถาแอปเปิลนะครับผมคลิกขวาไปเฮ้ยเดี๋ยวคืออะไรอ่ะเหมือนจะต้องคลิกครั้งนะครับฟืบนี่ชาร์จพลังนะครับผมมีหลอดแล้วก็ปล่อยพลังงั้นเหรอเฮ้ยระเบิดได้ว่ะคุณผู้ชมขอลองกับตัวอื่นแล้วกันครับนี่น้องหมูอยู่ตรงนี้ใช่ไหมใช้พลังนะครับซึ่งเหมือนแบบเราสามารถควบคุมน้องหมูได้นะครับผมแล้วก็ปล่อยพลังได้แบบนี้เลยโอ้โหดูดิน้องหมูบินเลยฮะซึ่งมันเกี่ยวอะไรแอปเปิลก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าพลังมาใช้งานได้จริงว่ะตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าทะเลทรายนะครับผมมีกล่องหรือเปล่าเนี่ยเผื่อเราจะเจอสูตร craft เพิ่มนะครับนี่ไงมีแน่นอนไหนดูซิมีอะไรอีกอันนี้ก็จะเป็นแบบขวานกับที่ขุดเหรอฮะเดี๋ยวเราจะแบบเสกไม้ครบเลยดีกว่านะครับผมตอนนี้เนี่ยโอเคเรียบร้อยครับผมตอนนี้เนี่ยเราก็หยิบมันน่าจะครบแล้วนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาไล่ทีละอย่างเลยดีกว่าเริ่มจากอันแรกเลยครับผมเป็นแครอทเพชรเหรอไหนลองกินดูดิเฮ้ยเดี๋ยวกินเข้าไปนะครับเหมือนว่าเราจะได้มาเป็น haste 3นะครับผมก็คือขุดเร็วนั่นเองโอ้โหดูดิหมัดของเรานี่คือแบบซอยยิกๆเลยฮะโอ้โหขุดเร็วจัดคุณผู้ชมแครอทเพชรมันได้ขนาดนั้นเลยเหรอวะน่ะเอาล่ะอย่างต่อไปเนี่ยเป็นแบบว่ามันทองนะฮะมันดูอันใหญ่เหมือนกันนะไหนลองกินดูซิพอเรากินเข้าไปเนี่ยเราจะมี regen 2นะครับผมแล้วก็ absorption 2นั่นเองก็คือเนี่ยมีเลือดทองใช่ไหมพวกอาหารมันก็จะเป็นแบบว่าตัว buff นะครับผมเฮ้ยเดี๋ยวนะอันนี้คืออะไรเนี่ยเป็นบอสไว้สู้เล่นเหรอฮะอย่างต่อไปเลยแล้วกันแอปเปิลเพชรนะครับผมอันใหญ่อีกแล้วจะกินได้ไหมเฟือบจัดเข้าไป ได้ระดับเพิ่มมานะครับผมแล้วก็หายใจใต้น้ำด้วยเหรอแล้วถ้าเป็นหนังสือเพชรล่ะทำอะไรได้วะเนี่ยหนังสือเพชรนะครับผมเอ้ยผมยังไม่เห็นความต่างแฮะแล้วถ้าเป็นโทเทมอะเปิดหนังสือโทเทมไปครับเอ้ยเดี๋ยวเวลาถือเนี่ยมันจะมีออร่านี่หว่าใช่ปะตอนนี้รู้สึกว่าตัวเบาฮะดูดิคุณผู้ชมวันที่เราตกเนี่ยมันก็จะแบบช้าๆนะครับผมอย่างต่อไปก็จะเป็นแบบแอปเปิลโทเทมนะครับเอ้ยมันยิงแล้วอะกินไปก่อนเลยละกันโอ้โหเลือดเพิ่มเยอะจังวะเอฟเฟกต์เยอะขนาดนี้เนี่ยน่าจะพอสู้ได้แล้วครับเริ่มจากดาบโทเทมเลยดีกว่านี่ถือไว้เลยครับผมไหนดูดิโทเทมกับดาบเนี่ยรวมกันมันจะเป็นยังไงครับตบไปเลยคลิกขวาเลยครับผมโอ้โหระเบิดเลยคุณผู้ชมมาขนาดนั้นเลยเหรอพลังของโทเทมนะครับระเบิดอีกสักรอบแล้วกันโอ้โหดิฟ้าผ่าด้วยนะฮะเละไปเลยว่ะมันมีอยู่เป็นฝูงเลยไม่ใช่เหรอตายไปแล้วครับซึ่งเนื่องจากที่มันมีดาบหลายอันเนี่ยแล้วก็ต้องไล่ไปเลยปะเมื่อกี้ลองเป็นโทเทมแล้วนะครับก็คือแบบคลิกขวาเนี่ยมันจะระเบิดแบบนี้นั่นเองนะครับผมระเบิดแบบโคตรแรงเลยแล้วถ้าเป็น monster ตัวอื่นโดนละฮะเอาเป็นแบบว่า iron golem บ้างดีกว่านะครับผมคลิกขวาไปเลยนี่เฮ้ยโดนระเบิดไม่ตายว่ะอีกสักรอบหนึ่งครับนี่3รอบถึงจะตายนะครับผมแล้วถ้าเป็นดาบอย่างต่อไปล่ะฮะดาบ Wither นั่นเองไหนดูซิคลิกขวาไปเลยครับอุ้ยเดี๋ยวทำไมนี้เราโดนด้วยวะเนี่ยพอเราคลิกขวานะครับตัวเราก็จะโดนสถานะแบบว่าตาบอดอะไรอย่างงี้นะครับผมแล้วก็มี Wither ด้วยแฮะ slow ด้วยโอ้โหเป็นดาบที่แบบไม่ค่อยน่าใช้เท่าไหร่นะครับเพราะแบบเอฟเฟกต์มันไม่ถึงเจ้าของอ่ะโอเคอย่างต่อไปเลยละกันดาบ dripstone นะครับทำอะไรได้ครับผมเฮ้ยเดี๋ยวมี dripstone โผล่มาว่ะเฮ้ยใช้รัวๆได้ไหมฮะนี่มันก็จะเป็นแบบเหมือนฝนตกเลยนะครับผมซึ่ง damage เนี่ยมันไม่ค่อยแรงมากนะครับแต่แบบก็คือมันก็จะมีมาเรื่อยๆอ่ะถล่มแบบนี้เลยครับผมว่ามันน่าจะเหมาะกับม็อบที่มีเป็นหลายๆตัวนะครับอย่างเช่นแบบนี้ dripstone ไปครับผมนี่ไงมันก็จะค่อยๆตายแบบนี้เลยฮะผมเอาล่ะอย่างต่อไปดาบ TNT นั่นเองฮะไหนดูซิ TNT ของเราเนี่ยมันจะระเบิดแรงแค่ไหนครับเฮ้ยก็คือเสกขึ้นมาแบบนี้เลยแต่ว่าระเบิดใต้น้ำนี่หว่าไม่มีอะไรฮะระเบิดตรงนี้แล้วกันสามารถคลิกรัวๆได้หรือเปล่าฟืบก็โผล่มาได้ประมาณนี้เลยฮะซึ่งถือว่าเยอะเหมือนกันนะโอ้โหเจ้าวันนี้ระเบิดไปแล้วฮะเรียบร้อยแบบเริ่มเละแล้วครับผมมาดูตรงนี้บ้างดีกว่าลองดาบอย่างต่อไปเลยฮะดาบ amethyst นั่นเองทำอะไรได้ครับผมเฮ้ยเดี๋ยวทำไมคลิกขวาแล้วแบบมันซูมแบบนี้วะเนี่ยคือคลิกขวาแล้วมันซูมได้เหรอเออว่ะคุณผู้ชมดูดิโอ้โหเขาเรียกว่ามองการไกลนะครับแบบไกลจัดเลยอะซึ่งเวลาที่เรามองเนี่ยมุมมองมาดูเร็วมากเลยนะโอ้โหปวดหัวเลยอย่างต่อไปก็จะเป็นดาบ slime นั่นเองนะครับนี่เห็นปะตรงดาบก็จะมีเมือกด้วยนะครับผมไหนดูซิทำอะไรได้ครับฟืบเหมือนจะต้องชาร์จด้วยนะครับเนี่ยมี particle ขึ้นแบบนี้คลิกขวาไปเลยโอ้โหคุณผู้ชมบินได้อีกแล้วว่ะอันนี้คือแบบเด้งโคตรสูงเลยฮะก็คือ slime มันเด้งหนึ่งใช่ไหมล่ะเราก็เลยสามารถทำให้ม็อบเนี่ยมันเด้งได้นะครับใช้กับน้องแกะด้วยว่ะโดนหรือเปล่าฟืบอุ้ยโดนว่ะจากวันนี้น้องแกะบินได้ครับแล้วก็ร่วงลงมาตายแบบนี้เลยแต่ iron golem เนี่ยมันไม่มี fall damage นะครับก็เลยไม่เป็นไรครับผมอย่างต่อไปก็จะเป็นดาบลาวาไหนดูซิคลิกขวาไปครับอันนี้ชาร์จได้แล้วเหรอลองดูแล้วกันปล่อยพลังลาวาไปครับนี่ระเบิดเลย <laughs> นี่ลาวาหรือ TNT วะเนี่ยแต่ก็ถือว่าแรงเหมือนกันนะครับ iron golem อยู่ตรงนู้นเนาะมันจะโดนหรือเปล่าวะเฮ้ยไกลๆก็โดนเหมือนกันครับหญ้าพังเลยว่ะอีกสักรอบนึงแล้วกันระเบิดไปดิครับนี่เป็นไงเหมือนแบบว่ามีระเบิด TNT เกิดขึ้นนะครับผมฝูงซอมบี้โดนหน่อยละกันต่อด้วยนี่เลย emerald sword นะครับผมดาบสีเขียวแบบนี้ทำอะไรได้ฮะเอ้ยเดี๋ยวนะทำไมมีหัวใจขึ้นนะคืออะไรวะเนี่ยคือกับเราเนี่ยเหมือนมันจะมีแบบเอฟเฟกต์ heal นะครับผมเห็นปะ regen health boost อะไรวะเนี่ยโอ้โหเต็มไปหมดเลยอย่าบอกนะว่าตอนนี้เลือดเราเยอะอะโอ้โหเยอะจัดเลยคุณผู้ชมดูดินี่มันดาบแห่งการ heal นี่หว่าเห็นปะเวลาใช้มันก็จะมีแบบเอฟเฟกต์หัวใจขึ้นด้วยนะครับผมแล้วก็อย่างต่อไป มันก็จะเป็นแบบดาบที่น่าจะยาวขึ้นมาปะอ่ะลองเลยแล้วกันฮะคลิกขวาไปครับผมเอ้ยเดี๋ยวนะทำไมเอฟเฟกต์มันเหมือนกันเลยวะอ๋อไม่ใช่โดน damage นะครับผมเฮ้ยเดี๋ยวนะใช้ระยะไกลได้ปะเนี่ยสมมติว่าเรา golem อยู่ตรงนู้นนะฮะระยะนี้อะไม่ได้เหรอน่าจะต้องแบบนี้แหละอ่ะโดนเข้าไปครับเอ้ยได้ใจเย็นนะโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บฮิวก่อนนี่สามารถฮิวได้ครับแล้วก็สู้ต่อเลยเฮ้ยโกงว่ะแล้วถ้าเป็นแบบดาบขวานล่ะครับนี่ดาบขวานรวมกันนะทำอะไรได้ครับผมคลิกขวาไปเลยเฮ้ยจ๋าโดนไปดิครับเอ้ยเดี๋ยวนะมีคนมาช่วยด้วยว่ะฮัทนายช่วยเราเหรอแต่ว่าเราก็จะฆ่านายอยู่ดีนะก็จะเป็นการตีเหมือนกันฮะตบไปครับผมเอาล่ะทีนี้เนี่ยถึงคิวของดาบไฟแล้วครับโอ้โหดูดิมาไล่สีด้วยนะค่อนข้างสวยเลยเอาล่ะไล่สีมาแบบนี้เนี่ยทำอะไรได้บ้างครับโอ้โหระเบิดอีกแล้วนะครับผมเฮ้ยเดี๋ยวนะเกือบตายแล้วเนี่ยไอ้พวกดาบไฟนี่แบบค่อนข้างอันตรายเลยอ่ะบอสเด้โดนเข้าไปครับดาบไฟของเราตายหรือเปล่าโดนระเบิดไปเลยครับนี่สามารถใช้รัวๆได้เลยนะครับผมโอ้โหกดมาจมดินอย่างนี้เลยเหรอโคตรโหดโอ้โหพอแล้วพอแล้วลงไปอยู่นู่นเลยครับต่อด้วยดาบ blaze เลยละกันนะครับผมจะออกแนวแบบว่าแท่ง blaze ใช่ไหมไหนดูซิเอ้ยเดี๋ยวนะมันจะเป็นการยิงเหรอน่าจะเป็นการยิงลูกไฟหรือเปล่าครับอ่ะอยู่ใกล้ๆแล้วกันเนาะจัดไปคุณผู้ชมอันนี้แค่จุดไฟนะครับถือว่าไม่ค่อยโหดแฮะซึ่งอย่างต่อไปเนี่ยจะเป็นดาบน้ำแข็งนั่นเองไหนดูซิถ้าเป็นดาบน้ำแข็งเนี่ยแล้วก็ต้องมาที่ที่แบบเข้าธีมนะครับผมประมาณตรงนี้แล้วกันเนาะเอาละฮะเจ้านี้แช่แข็งได้หรือเปล่านี่ไงเฮ้ยเดี๋ยวเหมือนมันจะเป็นแบบพลังไฟสีฟ้าเลยว่ะค่อนข้างเท่เลยคุณผู้ชมเป็นแบบว่าควันฟุ้งเลยฮะซึ่งตายหรือเปล่าอันนี้เนี่ยไม่ค่อยแรงนะครับแต่ว่ามันก็จะโดนเป็นวงกว้างนะครับผมประมาณนี้เลยเรามาดูอาวุธน้ำแข็งที่เหลือเลยดีกว่าซึ่งก็จะมีเป็นแบบคาถานะครับผมไหนดูซิคาถาของเราทำอะไรได้ฮะคลิกขวาไปชาร์จก่อนนะครับผมอย่างแรกเลยพอชาร์จเสร็จแล้วเนี่ยก็ยิงไปดิครับนี่เป็นระเบิดนะครับผมคล้ายๆเมื่อกี้เลยแต่นี่เนี่ยชาร์จเยอะฮะระเบิดไปทีเดียวนะฮะตายเลยหรือเปล่ามันจมไปทางนี้นี่หว่าเอาล่ะอีกสักรอบหนึ่งฮะยิงเข้าไปพลังน้ำแข็งนะฮะตายหรือเปล่าเฮ้ยเชอเฮ้ยไม่ตายว่ะบอกตรงว่าน้ำแข็งเนี่ยไม่ค่อยแรงนะครับแต่ว่ามันดูเท่ไงซึ่งอันนี้ก็จะเป็นแบบค้อนนะครับผมค้อนทำอะไรได้อะชาร์จอีกแล้วเหรอน่าจะเป็นการหวดนะครับไหนลองหวดดูดิจัดไปเอาล่ะ golem อุ้ยเดี๋ยวนะบินกันหมดเลยเหรอบิน4ตัวเลยครับแต่ว่าไอ้พวกนี้เนี่ยมันไม่มี fall damage ไงโอ้เซ็งเลยเอาใหม่ๆเอาเป็นไอ้พวกนี้ละกันนะครับเสกเอาไว้เอาละชาร์จก่อนพวกซอมบี้เนี่ยบินกันให้หมดเลยจัดไปครับผมฟืบนี้เป็นไงบินกันหมดเลยฮะซึ่งจะตายหรือเปล่านี่ตายเรียบเลยครับผมเฮ้ยเฟกนี้ถือว่าใช้ได้นะเอาล่ะต่อไปก็จะเป็นธนูฮะชาร์จอีกแล้ว <laughs> ธนูน้ำแข็งนะครับผมยิงเข้าไปตรงนี้เลยจัดไปดีครับนี่ก็จะเป็นแบบพลังเหมือนกันเลยนะแค่เปลี่ยนเป็นธนูอ่ะผมไม่ค่อย get เท่าไหร่ว่าแบบพลังมันไม่แรงเนี่ยเหลือเล่ากันเลยมันถึกไปนะครับยิงไอ้พวกซอมบี้แล้วกันโดนเข้าไปครับผมเอ้ยก็ตายอยู่ซึ่งตอนนี้เนี่ยไอ้พวกนี้ใกล้ตายแล้วฮะจมอยู่ในน้ำแข็งนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นแบบแท่งน้ำแข็งเหรอเอาไว้ทำอะไรวะเนี่ยคลิกขวาเพื่อปล่อยพลังได้นะครับเป็นแท่งน้ำแข็งที่มีพลังอยู่นะครับผมน่าจะเป็นแท่ง amethyst ใช่ไหมรวมกับน้ำแข็งนั่นเองต่อไปก็จะเป็นเซตไฟแล้วฮะเริ่มจากนี้เลยแล้วกันฮะ Blaze Diamond นะครับผมทำอะไรได้วะเนี่ยต่อไปหนึ่งทีฮะไม่มีอะไรแล้วคลิกขวาล่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะชาร์จพลังนี่หว่า creeper เตรียมโดนไปฮะพลังไฟนั่นเองระเบิดไปดิครับโอ้โห หายไปเลยคุณผู้ชมแรงจัดเอาล่ะซอมบี้ใช่ไหมครับซอมบี้พวกนี้เนี่ยอยู่ตอนเช้ามันไม่ตายไงแล้วถ้าโดนพลังไฟของเราล่ะจัดไปดิระเบิดไปให้หมดเลยฮะนี่แรงจัดอะพลังไฟครับผมระเบิดไปต่อไปก็จะเป็นแบบดาบไฟนั่นเองฮะทำอะไรได้ครับอุ้ยเดี๋ยวที่ขวาคือระเบิดเลยเหรอโอ้โหอันนี้คือไม่มี delay เลยคุณผู้ชมอย่างนี้ก็ระเบิดได้หมดเลยดิฮะไม่มี delay เลยเหรอเกินไปหรือเปล่าเฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้มันคืออะไรวะเนี่ยสูตร craft นะครับนะเป็นคาถาไฟหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่แต่แบบนี่ไงอย่างที่ผมคิดไว้เลยน้ำแข็งรวมกับแท่ง amethyst นะครับแล้วก็อย่างต่อไปธนูไฟนั่นเองคุณผู้ชมเอาล่ะถึงเวลาต้องลองแล้วครับซึ่งธนูไฟเนี่ยไม่น่าจะผิดหวังนะชาเต็มแล้วก็ยิงเข้าไปครับผมนี่เป็นไงระเบิดเลยอีกสักรอบแล้วกันอันนี้ลองแบบระยะไกลบ้างนะครับจะตายหรือเปล่าระเบิดไปดิครับนี่ตายหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าพื้นพังแน่นอนครับดูดิ <laughs> ทำลายแบบไอ้พวกพื้นเนี่ยไปหมดเลยฮะเซตไฟก็ประมาณนี้เนาะรู้สึกว่ามันจะมีเซตแบบไฟฟ้าด้วยนี่ขวานใช่ไหมกับแท่ง stick เหรอฮะลองขวานแล้วกันต่อไปนะครับผมพวกนี้เนี่ยถ้าตบมันจะไม่มีอะไรเลยนะแสดงว่าก็ต้องคลิกขวาดีครับอารมณ์มันจะเหมือนแบบค้อนของทอหรือเปล่าวะสายฟ้าฟาดนะครับผมโอ้โหเนี่ยเกินกว่าที่คิดไว้อีกฮะโคตรแรงเอาล่ะ Warden เลยแล้วกันจากวันนี้เคยโดนฟ้าผ่าไหมจ๊ะใช้พลังนะครับฟ้าผ่าไปเลยนี่เป็นไงแรงจัดคุณผู้ชมซึ่งมันจะมีแบบทั้งไฟสีฟ้าเนี่ยแล้วก็ไฟสีแดงเลยฮะจัดไปอีกสักรอบหนึ่งนะครับนี่เป็นไงโดนไปดิครับ Warden มันจะตายหรือเปล่าลองอัดเข้าไปดูครับคือตอนนี้เนี่ยตายหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ว่าดูจากหลุมเนี่ยลึกแน่นอนนะครับเป็นพลังสายฟ้ามันดูเท่มากเลยว่ะดูดิระเบิดแบบพังหมดอะแล้วมันก็จะมีเป็นแท่ง stick ด้วยใช่ไหมโอเคลองเลยแล้วกันครับแท่ง stick อย่างนั้นเหรอทำอะไรได้ครับผมใช้พลังนิดนึงปล่อยพลังสายฟ้าเข้าไปนี่เหมือนกันฮะก็จะเป็นพลังสายฟ้าเหมือนกันนะครับผมเอาแล้วมาต่างกันยังไงวะเนี่ยไม่รู้อะแต่ว่าถือว่าโหดแล้วกันฮะซึ่งตอนนี้ก็จะเหลืออยู่นิดนึงครับผมจะเป็นแบบธนูใช่ไหมขวาน pickaxe นะครับแล้วก็ที่ขุดนะครับผมโอเคลองเลยแล้วกันเริ่มจากธนูเลยต้องใช้เหมือนกันแฮะเลงอะไรดีวะเนี่ยพวกแกะแล้วกันยิงไปครับผมโดนหรือเปล่าเฮ้ยเดี๋ยวนะมีเอฟเฟกต์สีเขียวด้วยเหรอคืออะไรอ่ะรู้สึกว่ามันไม่ธรรมดาเลยฮะโอเคมาหนึ่งเสกซอมบี้นะครับธนูเทพเจ้าเหรอลองแป๊บชาร์จไว้แบบนี้นะครับแล้วก็ยิงไปเลยเฮ้ยคืออะไรอ่ะมันเป็นแบบว่าสีเขียวอ่ะคุณผู้ชมไม่รู้อ่ะแต่ตอนนี้เนี่ยเมื่อกี้เราโดนเองเนี่ยเกือบตายนะครับแล้ว pickaxe ล่ะฮะเอ้ยเดี๋ยวนะอย่าบอกนะเฮ้ย pickaxe ทำ damage ด้วยว่ะ pickaxe กับขวานนะครับผมดูดิกระเด็นไปหมดเลยแล้วนี่ขุดล่ะที่ขุดก็ได้เหมือนกันครับตอนแรกนึกว่าแบบมันจะมาใช้ขุดเฉยๆอ่ะแต่มันก็เป็นอาวุธได้ด้วยเหรอดูดิคุณผู้ชมมันตบได้หมดเลยตบจนตายเลยนะฮะปิดฉากด้วยนี้แล้วกันธนูนะครับผมไอ้ตายเลยได้ประมาณนี้แล้วกันฮะรู้สึกว่าเราไล่ของไปเยอะมากเลยนะของที่สามารถแบบฟิวชั่นกันได้ใน mod นี้เนี่ยเยอะจริงไรจริงครับแล้วก็อาวุธที่ผมชอบที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นดาบโทเทมฮะเพราะแบบคลิกขวาปุ๊บมันระเบิดเลยนะครับผมนี่เป็นไงพลังระเบิดมาดูแบบสุดยอดมากเลยอะแต่ยังไม่ได้ลอง craft สักรอบเลยแฮะไหนๆแล้วเนี่ยอยากลอง craft นิดนึงฮะเป็นโทเทมนะครับผมแล้วก็ดาบเพชรบ้านหลังนี้แล้วกันนะครับผมคลิกใส่เข้าไปแบบนี้ครับเอ้ยใช่หรือเปล่ามัน craft กับดาบเหล็กนี่หว่าเอาเดี๋ยวนะถ้า craft กับดาบเหล็กเนี่ยแล้วทำไมในรูปมันเป็นดาบเพชรวะ What the fuck งงเหมือนกันฮะโอเคแต่ไม่เป็นไรมันอาจจะผิดพลาดได้เล็กน้อยไงเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากเล่น mod นี้เนี่ยก็สามารถซื้อตามได้เลยนะครับผมใน Marketplace นั่นเองฮะสำหรับคลิปนี้คงเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ